พวรรณ์ นวัฒนทรัพย์นะคะ รองประธานกรรมการบริษัทถึงทิศทางทองว่าจะพุ่งไปอีกหรือเปล่าหลังจากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาร้อนแรงกันเหลือเกิน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณม่อนค่ะ
ค่ะ ทองคำนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นสัปดาห์ที่สี่กันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทิศทางจะเป็นยังไงกันต่อคะในสัปดาห์ต่อจากนี้ค่ะ
ก็มองว่าแนวโน้มระยะกลางกับระยะยาวก็ยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่ แต่อันเนื่องจากว่าทองคำเนี่ยมันดีดขึ้นมาค่อนข้างแรงจากวันพุธที่จนถึงปัจจุบันก็ขึ้นมาเกือบร้อยเหรียญแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอมี high ปุ๊บก็น่าจะมีการ take profit อย่างเมื่อเช้าเนี่ยไปทำ high อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อ troy ounce ก็มีการ take profit ลงมาทำ low อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อ troy ounce เอ่อต้องมองว่าวันนี้โอกาสที่จะย่อลงไปอีกก็น่าจะมีอะค่ะ
ค่ะ
หลักๆให้นักลงทุนมองที่ตัวยูโร เพราะว่าเอ่อตัวยูโร currency เนี่ยมันจะอ่อนลงมานิดนึงสาเหตุเนื่องจากว่า ห้า ประเทศของทางซีกยุโรปเนี่ยถูก
ค่ะ
downgrade มา อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ตัวยูโรอ่อนลงมา ทองคำก็ปรับตัวอ่อนลงมาตามยูโรด้วยค่ะ
ค่ะ อืม
แต่จะเห็นได้ว่าสี่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยทองคำปรับตัวขึ้นมาตลอดเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ตัว Spider Gold ก็ขายมาตลอด เอส พี ดี อาร์ กองทุน เอส พี ดี อาร์ ก็ขายมาตลอดจนกระทั่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เอส พี ดี อาร์ มีการซื้อทองคำเพิ่มเข้ามาประมาณ สิบห้า ตัน อันนี้เป็นไซน์ที่เห็นได้ชัดว่าโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นต่อไปมีค่ะ
อ๋อระยะกลางแต่ว่าช่วงนี้ยังปรับลดลงจากปัจจัยของยุโรปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมกลยุทธ์นะคะว่าการลงทุนควรจะเป็นแบบไหนคะตอนนี้ค่ะ
คือเรามองว่าโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวต่อไปมี เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ที่จะลงน่าจะทุกครั้งที่ย่อก็เข้าซื้อ แล้วก็ถ้าทองคำปรับตัวดีดขึ้นก็ค่อยขายค่ะ อาทิตย์นี้เรามองว่าแนวรับน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แล้วก็แนวต้านอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะขออีกทีค่ะแนวรับแนวต้านของทางด้าน ทองคำนะคะ
ค่ะ แนวรับเรามองอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะก็แนวรับมันจะมีแนวรับ รับแรกใช่ไหมคะถ้าเป็นราคาบาทคือ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อบาททองใช่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมค่ะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะประมาณนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะก็รอรับก่อนนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะหลุด สองหมื่นห้าพัน
ค่ะ
กันอีกน้อยหนึ่งค่ะ
ค่ะ แต่ก็มองว่าระหว่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ แถวนี้เนี่ย ก็ไม่ขี้เหร่ ถ้าจะเข้าก็พอเข้าได้นะคะ แล้วก็ทยอยสะสม เวลามันปรับขึ้นมาเรามองว่าโอกาสที่จะเห็น หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยมีในระยะใกล้ เพราะฉะนั้นนักลงทุนก็สามารถทยอยสะสมได้ แต่ข่าวใหญ่ของอาทิตย์นี้อย่าง อย่างวันนี้กับวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการประชุมเอ่อ อี ยู Economy Summit เอ่อ Summit เนี่ยนะคะสองวันนี้โดยส่วนใหญ่ทุกครั้งที่ อี ยู มีการประชุมกันเนี่ยทองคำก็มักจะย่อตัวลงมาบ้างเพราะว่าก็อาจจะมีนโยบายหลักในขณะที่ประชุมก็อาจจะมีนโยบายที่จะมาช่วยเหลือทางยุโรปอาจจะทำให้ทองคำเนี่ยย่อตัวไปตาม euro currency แต่เรามองว่าหลังจากวันพฤหัสที่เฟดจะมีการประชุมกันเนี่ย ครั้งที่แล้ววันพุธเนี่ยเฟดมีการประชุมแล้วก็มีการออกนโยบายว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยระดับต่ำทำให้ทองคำดีดขึ้นมาประมาณ หกถึงเจ็ดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็มองว่าสิ่งที่น่าจับตามองคือวันพฤหัสถ้าทางเฟดมีนโยบายใดๆที่เข้ามาเอ่อ support ทองก็อาจจะทำให้ทองมีโอกาสที่จะดีดตัวกลับออกไปได้ค่ะ
ค่ะ ราคาที่มองแนวต้านคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็วันวันศุกร์จะมีตัวเลขสำคัญคือการจ้างงานนอกภาคการเกษตรตัวนี้ก็เป็นตัวค่อนข้างสำคัญเพราะว่าช่วงหลังๆการจ้างงานก็จะมีเพิ่มขึ้นโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวลงมาบ้างก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าอาทิตย์นี้เนี่ยการดีดตัวของทองคำเนี่ยค่อนข้างกว้างเพราะฉะนั้นนักลงทุนมีโอกาสที่จะทำกำไรระยะสั้นได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เองตลาด Gold Spot อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญนะคะ COMEX Gold อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ประมาณนะคะ ยี่สิบสาม เหรียญนะคะ ตอนนี้ทยอยเข้าได้เลยนะคะ
เออก็ทยอยเข้าได้ค่ะทุกครั้งที่ย่อก็เราเรามองว่าโอกาสที่จะย่อลงไปอีกก็มีก็ทยอยสะสมไม่ต้องซื้อทีเดียวค่ะ
ค่ะ เพราะเป้าหมายต่อบาททองที่คุณพวรรณ์พูดถึงนะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะ น่าจะพุ่งไปอยู่ที่ระดับประมาณ สองหมื่นหกพัน ต้นๆนะคะ แต่ราคาซื้อก็สามารถซื้อได้ประมาณ
ค่ะ
สองหมื่นสี่พัน ปลายๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ได้ตั้งพันบาท พันบาทต่อบาททองเลยละ
ก็เหมือนอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะอาทิตย์ที่แล้วตอนที่ดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์เดียวก็ขึ้นมาเป็นร้อยเหรียญเลยอะค่ะ
ได้เยอะนะได้เยอะ ได้เยอะ ค่ะ อืม อาทิตย์เดียวก็ได้ซื้อทองบาทหนึ่งก็ได้กำไรพันบาท
ค่ะ ค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม ทองแท่งนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ช่วงที่ทองลง ทองต้องบอกทองขึ้นขึ้นนี้มีคนมาขายเยอะไหมคะ
ก็ตอนที่ทองดีดตัวขึ้นมาวันแรกนั่นขายค่อนข้างเยอะค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่พอทองดีดตัวต่อขึ้นไปก็มีทั้งสองส่วนคือบางคนก็มองเป็นเป็นขาลงก็ก็ขายบางคนก็มองขึ้นก็ซื้อก็จะมีสลับสลับกันไปค่ะ
อืม ค่ะ ทองแท่งของ
ค่ะ
YLG ตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่นะคะ
อ๋อมีค่ะไม่มีขาดตลาดแต่ของเรา ถ้าเข้ามาจะซื้อจะขายเรามีทองตลอดอะค่ะ
ค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมสอบถามดู แต่ว่าถ้าเป็นทางด้านฟิวเจอร์ ทองแท่งนี่ยังขายจนถึงตีสองด้วยหรือเปล่าคะ
อ่าเหมือนเดิมค่ะตอนถึงตีสองเลยค่ะ
อ๋อ ก็กลับมาจากทำงาน หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ช่วง สองสามทุ่ม
รุ่นได้ค่ะ
ก็สามารถสอบถามได้นะคะ
ค่ะ
ที่ YLG ขายทองกันตีหนึ่งตีสองนะคะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> ค่ะค่ะ ก็ทองเวียงมันมากเลยค่ะ ตอนสี่ห้าทุ่มนะคะ คุณผู้ฟังคุณได้เสียกันเยอะเลย
ใช่ค่ะส่วนใหญ่นักลงทุนก็ช่วงดึกๆก็จะเข้ามาค่อนข้างเยอะอะค่ะ
อืม ไม่ต้องหลับนอนเลยนะ ตลาดทองนะ
ค่ะ
ไปตื่นอีกทีกี่โมงคะ
<laughs> ก็ จริงๆแล้วถ้าไม่ได้นอนแล้วกำไรไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ ได้ตังก็ตื่นได้ตลอดเวลานะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ทองตอนนี้คุณพวรรณ์ทองตัวนี้คนไทยแบบนิยมกันเยอะเลยนะคะ
ก็ถ้าจะมองจากตัวเลขการส่งการ import ของปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยมันต่างกันเป็นเท่าตัว เพราะฉะนั้นก็หมายความว่านักลงทุนเนี่ยเข้ามาในตลาดค่อนข้างเยอะค่ะ ปริมาณที่เข้ามาแทบจะเป็นเท่าตัวเลยอะค่ะ
อืม ตอนนี้จำนวนรายมากกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นถ้าพูดถึงจำนวนรายนะคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าตลาดหุ้นปีที่แล้วนักลงทุนขาดทุนกันค่อนข้างเยอะ แต่ปีนี้เนี่ยจะมองได้ว่านักลงทุนที่ลงทุนในทองคำก็มีก็กำไรกันค่อนข้างเยอะงั้นอันนี้เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนไหลเข้ามาในตลาดนี้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ยิ่งซื้อทองแท่งสบายเลยแหละทองคำ
ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะตอนนี้เองมีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเรียกร้องบอกว่าสนใจเรื่องการลงทุนทองเยอะมากนะคะคุณพวรรณ์คะ
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสดีรายการกับทางด้าน YLG เราจะมาจัดกิจกรรมเรื่องทองกันไหมคะ
อ๋อยินดีค่ะเต็มที่เลยค่ะ
ค่ะ
ถ้ามีอะไรให้
ค่ะ
support ค่ะ
ค่ะเพราะว่าหลายๆท่านเรียกร้องบอกอยากอบรมสัมมนาเรื่องทองกันเหลือเกิน
ค่ะก็ก็นัดมาว่ามีเอ่อนักลงทุนกี่ท่านค่ะแฟนๆรายการมาเท่าไหร่
ค่ะ แฟนๆรายการนะคะ ค่ะ
แล้วเราก็มาจับมือคุยกัน
ค่ะ
เราจะเอาแนวโน้มเอาปัจจัยทางเทคนิคอันนี้ยินดีค่ะ
ค่ะ ซื้อทองแท่งเก้าสิบหกเป็นยังไงเก้าสิบเก้าเป็นยังไง Gold Future เป็นยังไง
โอเคเจาะลึกได้เลยค่ะ
ตรงนี้ ค่ะ ดีๆค่ะเผื่อจะได้ไปเป็นสมาชิกค้าทองกับ YLG นะคะได้ราคาลดพิเศษด้วยนะคะ
ค่ะ บริการเต็มที่ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะสำหรับคนไทยเราเองจริงๆแล้วก็